สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูนุชนะคะ วันนี้คุณนุชจะพาเด็กๆ นี่เลยมาเยี่ยมชมนะคะ โปรเจคมะพร้าวค่ะ แต่ก่อนนะคะ วันนี้เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของมะพร้าวนะคะ คุณครูนุชมีเพลงนะคะ กิ่งก้านใบมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะทำท่าทางประกอบเพลงไปพร้อมๆกับครูนุชนะคะอ่ะเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆยื่นมือข้างนี้มาค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราร้องเพลงไปพร้อมๆกันนะคะหนึ่งสองสามกิ่งก้านใบ แบบนี้นะคะ ชะชะ ใบก้านกิ่ง ฝนตกลมแรงจริงๆฝนตกลมแรงจริงๆชะชะกิ่งก้านใบ อ่ะอีกรอบหนึ่งนะคะ กิ่งก้านใบ ชะชะใบก้านกิ่งฝนตกลมแรงจริงๆฝนตกลมแรงจริงๆชะชะกิ่งก้านใบ ทำได้ไหมคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเล่นความเร็วกันอีกนิดนึงนะคะเพื่อความสนุกสนานเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะกิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่งฝนตกลมแรงจริงๆฝนตกลมแรงจริงๆชะชะกิ่งก้านใบ ได้ไหมคะอีกรอบนึงค่ะกิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่งฝนตกลมแรงจริงๆฝนตกลมแรงจริงๆชะชะกิ่งก้านใบ เก่งมากๆเลยค่ะพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้ส่วนประกอบของมะพร้าวกันดีกว่านะคะเด็กๆไปกันเลยมาแล้วค่ะเด็กๆเด็กๆมาค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวพวกเราก็จะไปเรียนรู้นะคะส่วนประกอบของมะพร้าวกันค่ะพร้อมแล้วเด็กๆคะมาอ่านพร้อมกันนะคะ ส่วนประกอบของมะพร้าวค่ะอ่ะที่เด็กๆเห็นนี่นะคะเป็นต้นมะพร้าวค่ะเด็กๆเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าส่วนประกอบของต้นมะพร้าวมีอะไรกันบ้างค่ะไปดูเลยนะคะอย่างแรกก็คือเด็กๆดูนะคะนี่ต้นมะพร้าวนะคะเขามีลำต้นนะคะสูงใหญ่นะคะแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ที่ลำต้นนะคะก็จะมีเป็นปล้องปล้องปล้องไปแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าลำต้นค่ะเด็กๆมาอ่านพร้อมกันนะคะลออำลำตอโอนอต้นตไม่โทต้นลำต้นค่ะเด็กๆนี่ช่วงนี้เลยเป็นส่วนของลำต้นนะคะลำต้นก็ทำหน้าที่นะคะลำเลียงอาหารนะคะไปให้ใบไปให้ผลนะคะนี่คือลำต้นค่ะต่อไปค่ะตรงนี้ที่เป็นลูกสีเขียวๆนะคะนะคะเป็นลูกสีเขียวๆเมื่อมะพร้าวยังอ่อนอยู่นะคะถ้าแก่แล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่ะคุณครูมีตัวอย่างให้ดูนะคะตรงนี้ค่ะนี่ ลูกเขียวๆแบบนี้นะคะ ก็จะอยู่บนนี้ ตรงนี้เขาเรียกว่าทลายนะคะ นี่ทลายมะพร้าวนะคะ เด็กๆเห็นรูปไหมคะ นี่เขาเรียกว่าลูกมะพร้าวจากตรงนี้เลยค่ะ เรียกว่าผลมันนะคะ ผลของมันนะคะ มันก็จะออกมาแบบนี้เลย หนึ่งทลายนี้จะมีเยอะมากเลยนะคะ เด็กๆนี่เด็กดูได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ ส่วนประกอบต่อไปมีอะไรนะ ต่อไปเป็นใบค่ะ เด็กดูนะ ตรงนี้เป็นใบมะพร้าวนะคะ มะพร้าวก็จะมีลำต้นสูง บางต้นก็เตี้ยนะคะ ใบก็จะยาวแบบนี้เลยค่ะ ก้านยาวเลยนะคะ เดี๋ยวคุณนุชพาไปดูใบนะคะ ตรงนี้เด็กๆดูนะนี่ นี่ตรงนี้ค่ะ เรียกว่าใบนะคะ ใบมะพร้าวนะคะ ตรงนี้นะ นี่ใบก็จะยาวต่อจากกระทางมะพร้าวนะคะนี่เห็นไหมเด็กๆเห็นไหมคะ ก็จะยาวแบบนี้เลยเหมือนที่คุณครูให้เด็กๆเอากลับไปนะคะ นี่เลยค่ะ แบบนี้เขาเรียกว่าใบมะพร้าวนะคะ นี่ถ้าจะเป็นต้นทางแบบนี้นี่คุณนุชพาเด็กๆดูนะคะ นี่คือต้นอ่อนนะคะ คือหน่อนะคะ ก่อนที่จะไปปลูกนี่ค่ะ ใบจะแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้คุณครูเอามาสานนะคะ จากนี่ใบก็จะเป็นแบบนี้นะคะอ่าต่อไปค่ะ เดี๋ยวไปเราไปดูส่วนประกอบต่อไปกันนะคะอ่าส่วนประกอบต่อไปนะคะ ใบแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นช่อดอกค่ะเด็กๆค่ะ ตรงนี้นะคะคือช่อดอกนะคะ ก็จะออกดอกแบบนี้ก่อนที่จะมาเป็นทลายแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นช่อดอกออกมาแบบนี้นะคะเด็กๆอ่ะต่อไปค่ะ ตรงนี้ช่อดอกนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรากนะคะ รออากอราก รากก็จะเป็นอยู่ใต้พื้นดินนะคะ เป็นรากเล็กๆขาวๆรากใหญ่นะคะ ก็จะดูดซึมนะคะ น้ำดูดซึมสารอาหาร รากทำหน้าที่ดูดซึมน้ำขึ้นไป ส่งต่อให้ลำต้นและลำต้นก็ส่งไปยังใบให้ ทำอาหารประกอบอาหารแล้วก็มาส่งผลให้ผลดกอย่างนี้นะคะอ่ะต่อไปค่ะ นี่เป็นเมล็ดเมล็ดตรงนี้นะคะ ก็คืออยู่ข้างในในลูกนี้ละค่ะเขาเรียกเมล็ดมันนี่เด็กๆดูนะนี่ค่ะนี่แบบนี้นะคะเขาเรียกเมล็ดนะคะ เมล็ดก็จะอยู่ข้างในของมะพร้าวนะคะ นี่เด็กดูนะ ถ้าคุณนุชผ่าออกมา ผ่าลูกมะพร้าวออกมาฟุบแบบนี้นะคะ ข้างในก็จะมีจาวจาวนะคะ เป็นเขาสีขาวๆเหลืองๆข้างในอร่อยมากนะคะ เด็กๆค่ะจาวเอาละค่ะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้นะคะ ส่วนประกอบของมะพร้าวไปบ้างแล้วนะคะ เรียนรู้ไปแล้วเดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกนิดนึงนะคะอ่ะมะพร้าวนะคะ ส่วนประกอบมีอะไรบ้าง ก็มีลำต้น มีผล มีใบ มีช่อดอก มีราก มีเมล็ด แล้วก็มีจาวซึ่งอยู่ข้างในเมล็ดนะคะเอาละค่ะ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้ส่วนประกอบของมะพร้าวกันแล้วนะคะ เด็กได้เรียนรู้ส่วนประกอบของมะพร้าวไปแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างเด็กๆพอจะจำได้ไหมคะ เอาละวันนี้นะคะเด็กๆหยิบใบงานนะคะ ชิ้นนี้ขึ้นมานะคะ ใบงานชิ้นนี้คือรู้จักส่วนประกอบของมะพร้าวนะคะ ในนี้นะคะเขาจะมีอธิบายนะคะ มีคำเช่น ตรงนี้จะเป็นใบนะคะบอไอใบ นะคะ ตรงนี้เป็นผลเห็นไหมคะเขาลากลูกศรขึ้นไป ตรงนี้เป็นช่อดอก เป็นลำต้น ตรงนี้เป็นเมล็ด ตรงนี้เป็นราก ตรงนี้คือจาวมันค่ะ คราวนี้ให้เด็กๆคัดเขียนตามรอยประตัวหนังสือเสร็จแล้วระบายสีให้สวยงามนะคะ ตรงนี้ให้ผู้ปกครองนะคะเป็นการประเมินนะคะ ให้ผู้ปกครองช่วยประเมินเมื่อน้องทำผลงานเสร็จ เด็กๆทำผลงานเสร็จเด็กๆหยิบใบงาน แล้วก็ถ่ายภาพผู้ผลงานแบบนี้ ส่งเข้ามาให้คุณครูในไลน์กลุ่มห้องเรียนเรานะคะ วันนี้จบแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ